ตัดไม้ไผ่ลำเขียวเรียวงามเขาพอห้ามดัดไม้ให้ตรง จากไม้ป่าเผาขาดบทเป็นผง สูตรลงปรุงแต่งดินประสิว
วันที่ สี่ถึงสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเชิญเที่ยวงานบุญบั้งไฟราศีสไลยณที่ว่าการอำเภอราศีสไลยชมพิธีเปิดงานแสง สี เสียง ยิ่งใหญ่ตระการตาเชิญเลือกซื้อสินค้าราคาถูกเสื้อผ้าแฟชั่นทันสมัยของกินของใช้อาหารอร่อยอาหารอร่อยเฟอร์นิเจอร์ราคาโรงงานไม้ดอกไม้ประดับพร้อมสวนสนุกชุดใหญ่และชมคอนเสิร์ตจากศิลปินชั้นนำ
บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาเอาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้บักแตงเป็นหน่วยตกอวยอวยให้บักกล้วยเป็นหวีโอ้ฮะโอ ฮะโอ
อย่าลืมวันที่ สี่ถึงสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ขอเชิญเที่ยวงานบุญบั้งไฟราศีสไลยอำเภอราศีสไลยณที่ว่าการอำเภอราศีสไลยชมพิธีเปิดงานแสง สี เสียง ยิ่งใหญ่ตระการตาเชิญเลือกซื้อสินค้าราคาถูกเสื้อผ้าแฟชั่นทันสมัยของกินของใช้เฟอร์นิเจอร์ราคาโรงงานไม้ดอกไม้ประดับพร้อมสวนสนุกชุดใหญ่และชมคอนเสิร์ตจากศิลปินชั้นนำบิ๊กบอมโปรโมชั่นรับประกันคุณภาพแล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ